Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Spaceship flying through the skies and battles happen everywhere.
สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ ก็ผมได้มีนะครับ ต้นกวักมรกตซึ่งขึ้นมาแบบนี้แหละ ผมก็จะปลูก เขานะฮะคือวางไว้บนนี้ ซึ่งผมเตรียมดินเอาไว้แล้วนี่ นะครับ ผมก็จะค่อยๆใส่ไปนี่แหละครับ ปลูกแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็อย่างนี้มานะครับ แล้วก็จะให้เห็นขอนตรงนี้นิดนึงครับขึ้นมานะครับ ลักษณะนี้ ก็จะ ใส่เข้าไป นะครับ จากนั้นนะฮะ เรียบร้อยผมก็จะ รดน้ำนะครับ ก็เพื่อดูดินอีกทีหนึ่งนะฮะว่าเป็นยังไง ซึ่งตรงนี้ดินผมก็ ง่ายๆครับ คือเป็น กาบมะพร้าว ดินปุ๋ยคอก แล้วก็ ดิน เขาเรียกใบก้ามปูนะฮะผสมกันนะฮะอย่างนี้ เพื่อให้รากมันเดินง่ายๆครับ ก็เรียบร้อย ก็เดี๋ยวดูนะฮะว่าต้นกวักมรกตจะเป็นยังไงนะฮะก็วิธีผมง่ายๆครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับทุกการรับชมเป็นกำลังใจให้เรามีความสุข ถ้าชอบช่องสไตล์สบาย กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรามีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมา กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ